จากเหตุการณ์เมื่อคืนไฟไหม้ตลาดช่องจอมเมื่อคืนนะเป็นไฟไหม้ที่ใหญ่ที่สุดเลยครับท่านผู้ชมครับบนพื้นที่ประมาณ 25 ไร่นะครับเป็นตลาดชายแดนนะครับก็จะเป็นสินค้าของทางกัมพูชานะครับที่มาขายนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ผมวันที่ผมไปเมื่อไม่กี่วันนี้ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ผมให้ดูนะครับภาพที่เป็นตลาดปกตินะครับ ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่มากบนพื้นที่ 25 ไร่นะครับมีของ เยอะมากนะมีของทุกอย่างมีจักรยานมีเครื่องใช้ไฟฟ้ามีที่นอนหมอนมุ้งนะครับใครๆก็ไปที่ตลาดแห่งนี้นะครับ ผม มีเยอะมากนะครับ โอ้ซึ่งไฟไหม้ครั้งนี้นะครับสร้างความเสียหายมูลค่าหลายล้านมากเลยครับทำให้แบบแต่ละคนแบบโศกเศร้าเสียใจนะครับยังไงก็แอดมินขอเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับแม่ค้าทุกๆท่านนะครับ ในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับ ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับ แต่มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากนะครับเมื่อคืนนะครับ ก็หน่วยงานราชการต่างๆนะครับ กู้ภัยก็ช่วยกันอย่างเต็มที่นะครับ กู้ หน่วยดับเพลิงนะครับ ในสุรินทร์และก็ต่างจังหวัดมาช่วยกันอย่างเต็มที่สุดความสามารถเลยครับท่านผู้ชมครับ ก็มันไม่สามารถควบคุมเพลิงได้เพราะว่าคือข้างในมันเป็นฉนวนไฟอย่างดีเลยครับเพราะว่ามีหมอนมุ้งต่างๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับ อันนี้ผม ที่ผมถ่ายไว้ก่อนแล้วก็เลยพามาดูนะครับ ก่อนที่จะไฟไหม้นะครับ ดูครับของเยอะมากมายเลยครับท่านผู้ชมครับ สินค้าดูครับ นี่ฮะ สินค้าเขามีทุกอย่างเลยนะครับ มีร่มมีเก้าอี้ที่นั่งนะครับ ซึ่งมันเป็นฉนวนไฟอย่างดีนะครับ เจอไฟไหม้มาผมว่าไม่เหลือนะครับ ดูครับ ซึ่งยังเมื่อวานมันเป็นวันศุกร์เนาะ แม่ค้าพ่อค้าแต่ละคนอ่ะเขาจะต้องตุนของไว้เยอะ เพื่อที่จะไว้ขายวันนี้วันเสาร์นะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่คนจะมาเที่ยวเยอะเสาร์อาทิตย์นะครับ คนจะมาเที่ยวเยอะนะครับทำให้ของที่อยู่ข้างในเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งมันก็สร้างความเสียหายกับ เขาเยอะมากเลย นะครับ ฉะนั้นตลาดแห่งนี้ก็ช่วงนี้ก็คือต้องยุติก่อนช่วงนี้เพราะว่า มันเสียหายนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นที่ที่ขายชั่วคราวนะครับ เพราะว่าเขากำลังสร้างที่ใหม่อยู่แต่ยังไม่เสร็จนะครับ เขาก็เลยสร้างให้อยู่ตรงนี้ก่อน มันเป็น สังกะสีแล้วก็โครงไม้มันเป็นไม้ยูคานะครับ มันเป็นฉนวนไฟอย่างดีเลยครับท่านผู้ชมนะครับ ดูครับสินค้าเยอะแยะมากมายเลยครับ พอไฟมาก็คือยากเลยนะครับ ผมรถเข้ายากนะครับ รถเข้ายากมันได้แค่ฉีดจากข้างนอกเข้าไปนะครับ นี่ฮะ คือให้ดูนะครับ คนมาเที่ยวเยอะมากวันหยุดต่างๆนะครับ คนก็จะมาเที่ยวที่นี่นะครับ ไม่ว่าจะมาจากต่างจังหวัดต่างถิ่นนะครับ มา คนเดินทางมาเที่ยวที่ช่องจอม มาที่เขมรเขาต้องแวะมาที่ตลาดช่องจอมนะครับ มีทั้งของกินของใช้ไฟฟ้า หมอนมุ้งเสื้อผ้านะครับ ดูครับของแต่ละร้านไม่ใช่น้อยๆนะครับ ผมหลักหมื่นหลักแสนบางร้านก็หลักล้านดูเครื่องใช้ไฟฟ้าดิครับ มันเยอะมากเลยครับท่านผู้ชม นะครับ ของมีมูลค่าเยอะมากเลยนะครับ นี่ฮะดูครับเฉพาะร้านนี้ก็หลายเกือบล้านนะครับ ดูเครื่องมือเครื่องใช้นะครับ คือเมื่อคืนถ้าใครได้ดูคลิปนะครับ โอ้โหแต่ละคนวิ่งแบบโจรหันนะครับ ผม วิ่งแบบคือแต่ละคนก็ต้องห่วงของตัวเองอยู่แล้วครับ ผม อยากที่จะเอาของตัวเองกลับมาแต่บางทีมันเจอไฟไหม้แล้ว มันไม่สามารถที่จะเอาได้นะครับ แล้วก็ตลาดแห่งนี้ก็คือเขาไม่ให้ คนกัมพูชามานอนเนาะฉะนั้นเขาจะมีที่พักแคมป์เขาอยู่นอนอยู่นะครับฉะนั้นเหตุการณ์นี้คือมันเกิดช่วงกลางคืนนะครับที่ไฟไหม้นะครับมันทำให้ตั้งตัวไม่ทันนะครับ ก็กว่า จะรู้แล้วก็กว่าจะเห็นกว่าได้ประสานงานก็เพลิงไหม้ไปเยอะแล้วนะครับเหตุการณ์ที่มันไหม้ก็รอการตรวจสอบนะครับคือไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรก็รอการตรวจสอบที่แน่ชัดอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ฮะ ซึ่งผมก็ได้ไปเที่ยวนะครับหลายรอบอยู่นะครับไปซื้อผ้าม่านนะครับผ้าม่านนี่ก็สวยๆนะครับสำหรับใครที่สร้างบ้านเนี่ยต้องมาเนี่ยผมก็มาซื้อผ้าม่านนะครับ มาใส่บ้านนะครับ พื้น 200-300 บาทสวยๆนะครับผม เนี่ยพอเจอไฟมาไม่เหลือเลยครับเสื้อผ้าสวยๆนี้นะครับไหม้อย่างดีเลยครับ ไหม้เกรียมเลยครับท่านผู้ชมครับ คือ มันเสียหายเลยครับ ต้องตั้งตัวใหม่เลยครับท่านผู้ชมครับเนาะไม่เป็นไรนะครับขอให้เรายังมีชีวิตอยู่นะครับเราก็สู้ต่อไปนะครับ เนี่ยแต่อย่างว่าเนาะคือแบบ เฮ้ยมันงบมันเยอะมากทุนเยอะมากเลยเนี่ย คือมันเสียหายคือมันขาดทุนหมดงบไปเลยนะ มันหมดไปเลยจบเลยนะครับชีวิตนะครับ ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาทำใหม่นะครับ อย่างเงี้ย ซึ่งเป็นตลาดใหญ่มากเลยนะครับผมของสุรินทร์นะครับเป็นตลาดชายแดนนะครับผมโซนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกัมพูชานะที่เยอะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เป็น2ตัวนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นกัมพูชามาขายของ นะครับเสื้อผ้าต่างๆนะครับ เนี่ยเพราะว่าหลายคนก็ต้องมาที่นี่นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับเนี่ยฮะ สินค้าตัวนี้ก็ต้องรออีก สักพักหนึ่งกว่าจะได้เปิดอีกนะครับแต่บางโซนก็ยังอยู่นะครับบางโซนก็คุมเพลิงได้นะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นกำลังใจไปเรื่อยๆกันนะครับผม